สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันจริงนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงของทุกท่าน ผู้ยังมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ดูดิลาวพัฒนาของเราพี่น้อง ลาวพัฒนาของเราก็มาอยู่นะทุกคน มาฟันสองนะ มารูดสองนะ เอ้ย มาฟันศูนย์มารูดศูนย์นะคะ มารูดศูนย์แล้วมากันนี่นะคะ เด่น นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ มา มาใหม่ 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 มารอบใหม่ มารอบใหม่ รอบใหม่อะไรดีเอ่ยพี่จ๋า วิ่งด้วยกันเลย หวยทุกหวยนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มา ฟันศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองห้า แล้วก็ สองหนึ่ง สองหก หกห้านะคะ เด่น สองห้านั่นเอง เย่ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ วัดดวงกันไปเลยวันนี้ วัดดวงกันไปเลยนะคะ ฟันศูนย์ แต่รู้จะศูนย์อะไรนะทุกคน นะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อ สามตัวไหม นะคะ ถ้าใครสะดวกก็ตัดเล่นได้นะคะห้าแปดห้าสี่ห้าหนึ่ง สองสองก็คือสองหนึ่งถ้าเล่นนะคะหนึ่งสองก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนั่นเองนะคะ ชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านเลยให้เพียงแค่แนวทางนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รวยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อ่านทำนี้ให้ก็ได้ สองห้าเห็นแล้วเนาะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ นี่แน่นะคะ แบบนี้ สวัสดีค่ะเจอใหม่คลิปหน้านะคะ